ก็ได้ยินข่าวว่าใครมันจะมีการแต่งงานอีกใหม่อะไรเงี้ย
ขวานี้ขวาหน้าใช่ป่ะ
ขวาขวาหน้า เลี้ยวขวาหน้า
มันมีอะไรในริมน้ำร้านอาหารเหรอ
นั่นน่ะตรงที่โมอไซค์เข้าไปอ่ะ ตรงขวาหน้า มันก็จะไปโผล่ลงพระเปิ่นนั่นแหละ
ของว่างนะ
หลังว่าง เดี๋ยวเลี้ยวขวาเนี่ยจะมีร้านอาหาร เนี่ยครับ ห้องจัดเลี้ยงสัมมนาท่องเที่ยวทางน้ำ Boat House Riverside Boat House Riverside โอ้ผักบุ้งงามมากเลยดูดิ ผักบุ้งงามมากเลย เออ งามมากเลยพี่วัดดู